ต้องดูนโยบายว่านโยบายไหนที่จะมาช่วยให้พี่น้องกรรมกรทั้งหลายนะฮะพอมีอยู่มีกินพอลืมตาอ้าปากได้นะฮะชักหน้าถึงหลังนะฮะไม่ใช่เดือนชนเดือนแล้วก็อะไรก็แพงหมดน้ำประปาก็แพงไฟฟ้าก็แพง
ค่ะ อื ม
น้ำมูกน้ำมันอะไรจะไม่อะไรเนี่ย
ค่ะ
สินค้าเนี่ยค่าครองชีพนี่แพงหมดนะฮะแต่ว่าค่าแรง
ถูกค่ะ
นะฮะเขาเรียกว่ายุคยุคแพงทั้งแผ่นดิน
อา
ของแพงนะฮะค่าแรงถูก
ค่ะ
แพงทั้งแผ่นดิน แล้วถึงโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนรัฐบาลแล้วแหละนะฮะถ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ แปดปีที่ผ่านมาค่าแรงขึ้นสิบบาทยี่สิบบาทนี่ก็ ถ้าใครยังเลือกอยู่เนี่ยนะฮะผมก็ถือว่าอันนั้นนะรักจริง
ค่ะ
รักแท้
ค่ะ
นะฮะแม้เขาแม้เขาจะไม่ให้ตังค์
อ๋อ
ก็ยังเลือกเขาอยู่นะฮะ
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจแฟนคลับจริงๆแต่สำหรับคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนคลับเขาอาจจะต้องมองหาแล้วแหละ
อา ค่ะ ค่ะ
ว่ารัฐบาลใหม่รัฐบาลไหนที่มาแล้วเนี่ยนะฮะชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องกรรมกรจะดีขึ้นนะฮะไปดูเพื่อไทยก่อนเลยนะฮะ
อ่า เริ่มที่เพื่อไทยนโยบายด้านแรงงานนะคะ
ครับ
แน่นอนค่ะ เปิดออกมาตอนนั้นก็โอ้โห เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
อืม
ค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวันแต่เขาก็บอกภายในปี
ยัง
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบค่ะใช่ค่ะ
สี่ปีใช่ไหมฮะ
ภายใน สี่ ปี
อ่า
รวมถึงคนที่จบปริญญาตรีนะคะ เริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เช่นเดียวกันค่ะ
ฮะ
นอกจากนั้นก็มีการสร้างแรงงานทักษะสูง ยี่สิบ ล้านคน รายได้อย่างน้อย สองแสน บาทต่อปี สร้างงาน ยี่สิบ ล้านตำแหน่งรองรับ เติมรายได้ทุกครอบครัวขั้นต่ำ สองหมื่น บาทต่อเดือน แล้วก็จะมีแพลตฟอร์มนะคะ ให้ลงทะเบียนค่ะ เพื่อเสริมทักษะแรงงาน แล้วก็ในการหางาน Lifelong Learning แล้วก็มีการลงทะเบียนอัปเดตข้อมูลทุก หก เดือน ดึงคนเข้าสู่ระบบนะคะ
ชอบไหม
อ่านี่ของเพื่อไทย
อ่าถ้าชอบเพื่อไทยเลือกเบอร์อะไรฮะน้องมิวฮะ
เพื่อไทยเบอร์
เบอร์สามสิบเอ็ด
ไม่ใช่ สามสิบเอ็ด ก้าวไกล เพื่อไทย
โอ้
ยี่สิบเก้า ค่ะ
<laughs> จำได้แต่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด พลังประชารัฐนะเพราะเลขมันใกล้ๆกันอ่า
ฮะ ฮะ
ทีนี้มาดูก้าวไกลสามสิบเอ็ด
อ่ะ ก้าวไกลอืม
ก้าวไกลนะคะ เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำทันที สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันค่ะ ทำงานไม่เกิน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ถ้าเกินเวลาต้องมีค่า โอ ที นะคะ
ฮะ
มีประกันสังคมทั่วหน้า เจ็บป่วยได้เงินชดเชย ค่าเดินทางหาหมอ และก็มีคูปองเรียนเสริมทักษะอาชีพค่ะ อันนี้จากก้าวไกล
อืม
สามสิบเอ็ด นะคะ
ฮะ
ทีนี้มาดูค่ะ
ก็เดี๋ยวฮะ เอ่อสี่ร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมฮะ
ขึ้นเลยค่ะ
ขึ้นเลยทันที
ขึ้นเลยทันทีที่ได้เป็นรัฐบาลค่ะ
อืมทำงานไม่เกินสี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ สี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์นะฮะสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันแต่ทำงานจริงๆก็คือหกวันหกเท่าไหร่เขาหกหก
ก็ห้า เขาอาจจะคิดแค่ห้าวัน ห้าแปดสี่สิบ
ห้า เฮ้ย
วันละแปดชั่วโมง
วันหนึ่งแปดชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
เหรอฮะ อืมแต่ถ้าหากว่าถัวเฉลี่ย
เป็นหก
ถัวเฉลี่ยหกวัน นะฮะก็จะประมาณสัก
หกห้าสามสิบ
เจ็ด
หกหก
เจ็ด
หกหก สามสิ สิบหก
อืม
หกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง
ก็ประมาณเจ็ดเจ็ดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงนิดๆนะฮะอ่านี่ของก้าวไกล
ค่ะ ค่ะ ก้าวไกล
ถ้าชอบเลือกเบอร์
สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบเอ็ดนะฮะมาที่พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐสามสิบเจ็ดนะคะค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะสำหรับแรงงานที่มีฝีมือ
เดี๋ยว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 
หืม
สี่ร้อยยี่สิบห้าบาท
น้อยกว่าตอนที่หาเสียงปีหกสองอีก
เฉพาะแรงงานที่มีฝีมือเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แรงงานมีฝีมือเขาได้เกินสี่ร้อยแล้ว
มันเกินหกร้อยไปแล้วใช่ค่ะทุกวันนี้หกร้อย เจ็ดร้อยแล้วนะคะแรงงานฝีมือ
เอาทีมเศรษฐกิจของพลังประชารัฐไปเปลี่ยนใหม่นะฮะของท่านรู้สึกว่าท่านจะอาจจะไม่ ไม่ไม่ทันสมัยนะฮะไม่ทันยุคนะ
อืม ค่ะ
เออเพราะว่าแรงงานที่มีฝีมือเนี่ย บางแรงงานเนี่ยพันบาทแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมไม่ใช่สี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยยี่สิบห้าต้องขั้นต่ำ
ค่ะ
แรงงานไม่มีฝีมือ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอย่างผมนี่เออ
อ่าอ่าแต่สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทก็ยังอย่างที่บอกไง น้อยกว่าตอนที่พลังประชารัฐหาเสียงปีหกสองอีกตอนนั้นสี่ร้อยห้าสิบบาทแม้จะทำไม่ได้ก็ตาม
อันนั้น อันนั้นพลังประชารัฐประยุทธ์แต่ว่าอันนี้พลังประชารัฐประวิตร
อ่า ประวิตร
ฮะคนละพรรคกัน
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
แต่ก็เอาสี่ร้อยห้าสิบก็ได้ไหมไม่ต้องยี่สิบห้าอ่ะแต่เขาออกมาแบบนี้
น้องมิวน่าจะลืมง่ายๆหน่อยนะฮะ อย่าอย่าไปจำความหลังครั้งเก่าที่มันขมขื่นและขื่นขมที่ทำไม่ได้
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะอ่ะ
นะฮะเดี๋ยวเขาเห็นบอกว่าวันวันพรุ่งนี้เขาจะมีสอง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 อดีตรัฐมนตรีคลัง
ค่ะ ค่ะ
แถลง
เหรอคะ
เรื่องทิศทางเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
อาจารย์อุตมะแล้วก
คุณธีรชัย
็ คุณธีรชัยอ่า
ฮะ มีมีสองคุณคลังนะฮะ
ค่ะ
อ่า
แล้ว แล้วท่านอื่นๆที่
ฮะอันนั้นไม่ใช่คุณคลังเอาจากคุณคลังนะคุณพาณิชย์ไม่เอาคุณคุณคุณพาณิชย์อย่าง
อืม อ๋อเหรอ
เอ่อคุณพาณิชย์กับคุณพลังงานยังไม่เอาอ่าใช่ฮะเอาคุณคลังก่อน
ไม่เอาอ๋ออ๋อค่ะอ่ะอ่ะอ่ะ
ฮะ
อ่ะยังไม่หมดนะนอกจากค่าแรงขั้นต่ำแล้วมาดูเงินเดือนค่ะเริ่มต้นปริญญาตรีที่ สองหมื่น บาทนะคะเงินเดือนเริ่มต้นอาชีวะ
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนค่ะเด็กจบใหม่ยกเว้นภาษีห้าปีลดภาษีบุคคลธรรมดา สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเงินบัตรประชารัฐเจ็ดร้อยบาทเอ๊ะอันนี้เป็นนโยบายด้านแรงงานเหมือนกันเหรอ
นะ
อ่า
เอออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ฮะ
อ่ะเท่าเท่ากับว่าหลักๆก็คือสองข้อนะคะค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทสำหรับแรงงานฝีมือแล้วก็เงินเดือนปริญญาตรี
คือ ฮะ
สองหมื่น บาทอาชีวะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
เออ
ถ้าหลักๆนะ
อันดับแรกเลยนะฮะพลังประชารัฐฮะหางานให้เขาทำได้ก่อน
ค่ะค่ะ
จบมาใช่ไหมเออจะเงินเดือนเท่าไหร่ค่อยๆว่ากันแต่ว่าจบมาต้องมีงานทำไม่ใช่จบมาตกงาน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอืมโอเคเบอร์อะไรนะฮะน้องมิว
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดลุงป้อมเหรอฮะเอาลุงป้อมเป็นนายก
ค่ะ อาลุงป้อมนะ
รวมไทยสร้างชาติเอาลุงตู่เป็นนายกนะฮะเป็นยังไงฮะเขามี
แรงงาน
<laughs> เขาไม่มีนโยบายขึ้นค่าแรงเหรอฮะพรรคนี้
ไม่ได้มีค่าแรงขั้นต่ำบอกบอกแค่ว่าแรงงานสามารถขอเงินสะสมมาตราสามสิบสามคืน
เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาใช้ก่อนได้ เพิ่มสิทธิ์ในผู้ถือบัตรสวัสดิการ plus อ่ะอันนี้ก็จะคล้ายๆสิทธิสวัสดิการเมื่อสักครู่นะคะแต่อันนี้สวัสดิการ
อ่า ฮะ
plus หนึ่งพัน บาทต่อเดือน
อืม
อาชีพอิสระเข้าระบบประกันสังคมทั่วหน้าค่ะ
ครับ
อืม
ไม่มี
ค่าแรงขั้นต่ำไม่มีไม่มี
ไม่มีนโยบาย นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเลือกพรรคนี้คือค่าแรงก็เท่าเดิม
ไม่มีกำหนด ก็คงจะมีแบบไตรภาคีไงเพราะว่า
น้องมิวอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดแต่ภาคีอย่าพูดฮะ
ทำไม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 
ฮะอย่าพูดนะพี่เบื่อจริงเลยฮะ
<laughs> นี่ช่วยแล้วนะนี่ช่วยแล้วนะ
ฮะ
นี่ช่วยแล้วนะอ่า
<laughs> พี่เบื่อจริงแต่ภาคี
ช่วยช่วยพี่แดกช่วยพี่เฮงทำงานอยู่ตอนเนี้ย
เหรอฮะ อ่า
อ่ะ ขึ้นค่าแรงตามไตรภาคีนะคะ รวมไทยสร้างชาติ
คงมีคนคงมีคนเลือกหรอกนะ
ยี่สิบสองนะคะ
อืม ครับ
อ่า
มาภูมิใจไทยภูมิใจไทยก็ไม่มีเหมือนกัน
ภูมิใจไทย ค่ะ
ค่าแรงขั้นต่ำ
ใช่ค่ะแต่เน้นสร้างงานดี
อืม
สิบ ล้านตำแหน่งเพิ่มอัตราการจ้างงานสร้างแรงจูงใจ
ฮะ
อ่า แล้วก็พรรคนี้ก็ทั่วไปที่ที่จริงก็ทั่วหน้านะคะใช่ค่ะ
พรรคนี้ไม่เกี่ยวละพรรคนี้พรรคนี้สามปีอะไรนั่นนะฮะ
ค่ะ
เริ่มจะแผ่วๆแล้วนะฮะประชาธิปัตย์มีไหมลดค่าแรงขึ้นค่าแรงมีไหม
ค่าแรงไม่มีตัวเลขชัดเจนนะคะ
ไม่มี
มีแต่ดูแลแรงงานทั้งในระบบนอกระบบค่ะ
อืม
ได้สิทธิความคุ้มครองตามกฎหมายประกันสังคม สนับสนุนให้แรงงานมีรายได้ตามสมควรเน้นสวัสดิการต่างๆนะคะ
ฮะ ครับจะมาว่าเราไม่ได้นะฮะเพราะว่านี่ก็คือแต่ละพรรคเนี่ยคือนโยบายมันไม่ครอบคลุมทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อย่าลืมว่า แรงงานเนี่ยก็ถือว่า เป็นเป็นเป็นต้นทานของการผลิต นะฮะทั้งหลายทั้งปวงถ้าหากว่าไม่ดูผู้ใช้แรงงาน ไม่ดูกระบวนการผลิต เรา เราจะทำยังไงฮะ เราจะเศรษฐกิจเราจะ
อืม
เราจะโตยังไงใช่ไหมฮะอันนี้มันมีความสำคัญมาก
อืม ค่ะ
คนต้องให้ความสำคัญกับกับ กับผู้ใช้แรงงานนะฮะ ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทยค่าแรงขั้นต่ำไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนนะคะ
ไทยสร้างไทยมีไหม นโยบายเกี่ยวกับผู้ใช้แรงงานไม่มีนะคุณหญิงหน่อยนะฮะ ไม่มีนะครับอ่าไอ้บำนาญ
อืม
สามพัน บาทนี่ไม่ใช่ค่าแรงนะฮะอันนี้ได้เปล่านะครับอืมหลังจากที่ทำหลังจากที่แก่แล้วฮะ
สามพัน ค่ะ ค่ะ
อ้าวชาติไทยพัฒนา
ชาติไทยพัฒนาค่าแรงขั้นต่ำไม่มีนะคะ
ไม่มี
มีการพัฒนาฝีมือแรงงานสอดคล้องความสนใจของแต่ละบุคคลตลาดแรงงานพัฒนาระบบประกันสังคมให้มีประสิทธิภาพค่ะ
อืม อันนี้ทั่วไป
ค่ะ
นะฮะทั่วไปก็คือว่าข้าราชการประจำเขาก็ทำอยู่กระทรวงแรงงานของพี่เฮงเขาก็ทำอยู่นะฮะอืม